สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะขอนำเสนอเกี่ยวกับกรณีศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญในเรื่องเกี่ยวกับมลพิษทางน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมในแม่น้ำแม่กลองค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแม่น้ำสายสำคัญนะคะของภาคตะวันตกของประเทศไทยค่ะ แม่น้ำแม่กลองนะคะไหลผ่านหลายจังหวัดค่ะ เช่น จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และก็สมุทรสงครามค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมากในเขตอำเภอบ้านโป่งค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์น้ำเน่าเสียในปีช่วง 2559 ถึง 2561 ค่ะ
สาเหตุหลักของมลพิษนะครับ คือการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานนะครับ ที่ไม่ได้บำบัดอย่างถูกต้องลงสู่แม่น้ำโดยตรงนะครับทำให้แม่น้ำนะครับมีกรดและด่างนะครับผมค่าความสกปรกและก็มีสารพิษตกค้างนะครับ เช่น โลหะหนักและสารเคมีอันตราย เกินกว่าค่ามาตรฐานนะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือปลาลอยตายเป็นจำนวนมากนะครับ และก็ส่งผลต่ออาชีพประมงของชาวบ้านแถวนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าทำให้ไม่มีปลาให้จับ แล้วก็ระบบนิเวศในแม่น้ำเนี่ยครับ ก็จะถูกทำลายนะครับ และชาวประมงในพื้นที่ที่ใช้น้ำจากแม่น้ำนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบทางสุขภาพ และก็ทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าน้ำเกิดการเน่าเสียนะครับผมขอบคุณครับ
การดำเนินการของหน่วยงานรัฐและชุมชน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หน่วยงานรัฐ เช่น กรมควบคุมมลพิษ และกระทรวงอุตสาหกรรม ได้เข้าไปตรวจสอบโรงงานที่เกี่ยวข้อง และสั่งปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ รวมถึงเรียกค่าชดเชยความเสียหายในบางส่วนค่ะ ในขณะเดียวกันนั้น ชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มเฝ้าระวังคุณภาพน้ำ และผลักดันให้มีการเปิดเผยข้อมูลการปล่อยน้ำเสียค่ะ ของโรงงานอย่างโปร่งใสมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ในการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ
จากกรณีนี้เราเห็นได้ว่ามลพิษทางน้ำเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง และการจัดการที่ยั่งยืนต้องอาศัยทั้งกฎหมาย เทคโนโลยี และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราทุกคนจึงควรตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างรับผิดชอบ รวมถึงส่งเสริมการเฝ้าระวังและตรวจสอบสิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำในอนาคต ขอบคุณ